สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบางลักกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ก็มาพอพอกันนะครับ หลังจากหายไป หายไปโดนเติบนะครับ หลายหลายงวดเติบนะครับผม ก็ เสร็จภารกิจนะครับผมไปเที่ยวไหว้พระนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ ก็มีเวลาเต็มที่แล้วครับผม อ่ะก็เริ่มงวดใหม่แล้วครับ เริ่มปีใหม่งวดใหม่แล้วครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ทั้งเฮ็ดทั้งไปเที่ยวนะครับ ก็บ่ค่อยมีสติเอ้ยบ่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะครับ ผมก็ เลขก็ เข้าเข้าหลุดๆนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ พร้อมเต็มที่นะครับพร้อมเต็มที่เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับมาสำหรับวันนี้ก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับ เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผม เอ่อ ประจำงวดวันที่สิบสองนะครับ วันที่สิบสองเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม เอ่อ ก่อนจะคอยเบิ่งแนวทางตัวเลขกันนะครับ ผมก็มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าเรื่องเขาล้ากันเนาะมาเบิ่งเอ่อ เลขออกมือ มือ งวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมงวดที่ผ่านมาเลขที่ออกนะครับ ผมก็เก้า เอ่อสองเก้าแปดนะครับสองเก้าแปด สามเก้าหนึ่งนะครับผม สองเก้าแปดสามเก้าหนึ่งนะครับ ข้างบนออกสามเก้าหนึ่งนะครับผมข้างล่างก็ออกแปดสามนะครับมีไผโชคดีแน่บ่ครับผมพี่น้อง มาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยครับสำหรับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบสองเดือน งวดประจำวันที่สิบสองเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับซอยเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งช่องนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครชื่นชอบนะครับใครชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับก็สิได้บ่พลาดชมนะครับก็สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆแนวทาง แม่นจากทางช่องนะครับผมก็กด ติดตามช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด กดระฆังนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับผม แอดอัปโหลดคลิปเสร็จนะครับ คลิปก็จะเด้งขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ของพี่น้องทันทีนะครับ ผมพี่น้องก็จะได้เบิ่ง แนวทางต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นช่องน้อยๆอยู่นะครับผมเป็นช่องน้อยๆอยู่ก็ยังบ่ ง่ายนะครับก็ กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม อ่ะสำหรับงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบสองนี่นะครับผม นะ งวดแรกแหกหมานของปีนี้นะครับ หรือว่าแอดไห่ไปงวดหนึ่งเดียวก็จักนะครับจำว่าได้แล้วนะครับผม ไปหลายมือนะครับไปเที่ยวหลายมือนะครับผม อ่าสำหรับงวดประจำวันที่สองเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดนะครับรูดนะครับรูดสอง กับสามนะครับสองกับสามนะครับผม บนล่างนะครับสองกับสามบนล่าง สำหรับเลขในตารางนะครับผมสำหรับเลขในตารางงวดนี้นะครับก็จะ มีหก เจ็ดหกสองสามเก้าหนึ่งแปดนะครับตัวคิดว่าที่น่าจะเข้าวินนะครับก็คือตัวที่กาดอกจันไว้นะครับผมหก สองสามเก้านะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขในตารางนะครับผม ในตารางงวดนี้มาแน่นอนนะครับมาแน่นอนนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับสองกับสามนะครับผมพี่น้องสองกับสามนะครับ บนล่างบนล่างนะครับผมจับคู่นะครับจับคู่กับมีสองเก้านะครับสามเก้าหกเก้า สองหก สามสองแล้วก็หนึ่งหกนะครับตัวที่เน้นๆก็คือสองเก้า สามเก้า หกเก้า สองหกนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมตามที่ ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ส่วนตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็มีหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเก้าสามหก กันเบิ้ลสามสามนะครับ หนึ่งสามหนึ่งเก้าสามหกนะครับนี่คือตัวกันนะครับผมส่วนสามตัวนะครับ สามตัวและก็สี่ตัวนะครับผม ก็มีสามตัวก็มีสองหางนะครับ ก็หกสามเก้า สองหกเก้า ที่เน้นก็ หกสามเก้านะครับ ส่วนสี่ตัวนะครับผมสี่ตัวก็ หนึ่งสามหกเก้าสองสามหกเก้านะครับ ก็ตัวนี้ตัวเน้นนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แนวทางของงวด อ่า ของงวดประจำวันที่สิบสองนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับกายทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเขาไม่รุดนะครับผม ไปเอามาที่แอดจับคู่ให้จับกันเองในตารางนะครับ ในตารางงวดนี้รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอนนะครับผม มาแน่นอนครับหนึ่งคู่นะครับอย่างน้อยหนึ่งคู่นะครับผม อ่าส่วน อันใดนะครับที่มักที่ชอบนะครับ ผมก็จัดเลยครับ ผมจับได้นะครับ ผมงวดนี้งวดแรกแขกหมานนะครับ ก็คิดว่าว่าน่าจะเฮ็ดให้ที่ผิดหวังนะครับส่วนตัวนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเข้านะครับ ตัวที่มักที่ชอบก็สองเก้าสามเก้าหกเก้าสองหกนะครับ ไปมักตัวอะไรก็จับเองได้นะครับผม ส่วนสามตัวนะครับก็หกสามเก้าแล้วก็สี่ตัวก็หกสาม สองสามหกเก้านะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ชอบจัดขัดผ่านนะครับผม แล้วก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับผม บ่มากะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ ตัวเลขมีเขาไม่ลดนะครับผมนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับพี่น้อง สำหรับงวดนี้นะครับ ผมก็มีแนวทางมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนนะครับ ผมโชคหมานนะครับนำกัน ถูกหวยรวยเงิน ไปนำกันนะครับผมส่วน ส่วนท่านที่ชอบมีชอบการเดินทางนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ ทั้งไปและกลับนะครับ ผม ปลอดภัยทั่วหน้าทุกหน้าทั่วหน้าทั่วตานะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าก็ค่อยพอกันไหมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ